ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหยินหยาง ทูเดย์ นะคะ กับเรื่องราวดีๆทุกสัปดาห์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหยินหยางฮวงจุ้ย หรือแม้กระทั่งการดูดวงนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอค่ะ เพื่อที่จะฝากทุกคำถามแล้วก็ดวงทุกดวงนะคะ ส่วนเรื่องดวงเนี่ยวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดเนี่ยรบกวนต้องขอให้ครบนะคะ แล้วก็ทุกสัปดาห์ค่ะเราก็จะร่วมพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์นะคะ ส่วนแต่ละสัปดาห์ก็จะมีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้เราฟังนะคะ เป็นเกร็ดความรู้แล้วก็เกร็ดวิชาที่สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าเอ่อเป็นเรื่องราวที่บางทีเนี่ยหนังสือที่ไหนก็หาอ่านไม่ได้ค่ะสำหรับช่วงท้ายรายการเราก็จะมาดูดวงกัน ซึ่งก็นำดวงที่ท่านผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาฝากไว้นะคะ เราไม่ได้ดูดวงสดนะคะ แต่เรานำดวงที่ที่ฝากเอาไว้มาดูในช่วงนี้กันนะคะ เอ๊ะว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาพบกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์กับรายการหยินหยาง ทูเดย์ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงศาสตร์แห่งหยินหยางนะคะ และช่วงนี้เราก็พลาดไม่ได้ค่ะ เราก็จะพบกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องการวางตำแหน่งการกำหนดตำแหน่ง
ใช่ค่ะ ใช่ ที่อาจารย์บอกว่าสำคัญมาก
ครับ เพราะงั้น การตำแหน่งเนี่ยจึงต้องใช้คำว่า ใช้เวลาสิบปี เพราะฉะนั้น
อืม
มันมีความหมายรายละเอียดกับตรงนี้ว่าถ้าคนซีซัวเจาะเจาะแล้วมันทำให้ตรงนี้พิการได้
ค่ะ อืม อืม
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือวัดความสามารถของสินแสด้วย
ใช่
ครับแต่ไอ้ความสามารถนั้นยังเป็นรอง
ค่ะ
แต่ตามให้ที่ตรงนั้นพิการเนี่ย
เป็นเรื่องใหญ่มากกว่าอืม
เป็นเป็นสำคัญ เป็นเป็นสำคัญ
อืม
กำหนดให้ดีๆ เจาะลงให้ถูกต้อง
ค่ะ
เมื่อเจาะลงไปแล้ว
ค่ะ
ผิดนิดหน่อยเออคุณขยับ แต่ไม่ใช่เจาะแล้วมันไม่ได้
ไปเจาะที่ใหม่
ปิดทิ้งเออแล้วไปเจาะที่ใหม่เจาะไปมั่วแบบนี้นี่ เดี๋ยวเขาว่าเจาะเยอะๆพับเนี่ยนะ
ประสบการณ์สินแสใช่ไหมคะ
จะจะมีสิทธิ์ทำให้พิกตรงนั้นพิการ
ก็คือเหมือนใช้ไม่ได้อาจารย์ใช่ไหมคะ
อ่าพอพอพิการแล้วก็ใช้ได้แต่ใช้ได้ไม่ได้ดี
ค่ะ อื
ครับ
ม ค่ะ
ก็เหมือนกับคนพิการอ่ะแต่เขาก็ยังมองเห็นยังพูดได้ยังคิดได้
แต่ไม่เต็มร้อย
ยังทำเออแต่มันไม่สมประกอบ
ค่ะ <laughs>
ครับเพราะงั้น จะถอยหลังจะเดินหน้าจะซ้ายจะขวา
ค่ะ
ต้องไม่ผิดเป้า
อืม
เพราะมันเกี่ยวกับเวลาลงไปแล้ว ดินข้างล่างนั้น มันมีตัวบ่งบอกว่า
อืม
ถูกหรือผิด
อือฮึ
เพราะงั้นถ้าเราขุดลงไปแล้วมัน ไม่ได้ตรงตามเป้าพับเราต้องย้ายที่แล้วเนี่ย
อือฮึ
เพราะพอย้ายที่พับเนี่ยเหมือนกับตรงนั้นเนี่ยช้ำละ เป็นแผลละ
อืม ก็เหมือนโดนผ่าตัดไปแล้ว มันก็ใช่ไหมอาจารย์
อ่ามันเป็นแผล
ค่ะ
มันเป็นแผลเพราะงั้น
ค่ะ
ห้ามผิด ครับ นอกจากเรากำหนดตำแหน่งแล้ววางตำแหน่งได้ลงตัวแล้วเนี่ย
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็คือ เกี่ยวกับคุณจะลึกลงเท่าไหร่จะลึกหรือตื้นแค่ไหน
อ๋อค่ะ
ครับ เพราะงั้นลึกกับตื้นตรงนี้ไม่ลำบากแล้ว
ค่ะ
เช่น ถ้าตรงนั้นมันมันมีมันมีหินสองก้อนเป็นหมอน
อืม
ก็คือเจอหินแล้วก็จบ
อืม
มันจะสูงต่ำแค่ไหน
ค่ะ
ก็คือเจอหินก็จบ
ค่ะ แต่ถ้าไม่มีหินล่ะอาจารย์
หรือ ถ้าถ้าไม่มีหินก็คือดูที่สี
อืม
ครับ และก็ดูที่ ดูที่ตั้งกี้ที่บอกว่า
ค่ะ
มันต้องร่วน
ค่ะ
อ่ามันต้องร่วน แล้วมันต้อง ต้องมีดินปนทรายอ่ะ
ความร่วน
อ่าอ่าคือ
อะฮะ
ร่วนก็คือมีดินปนทราย
ค่ะ
ถ้าทรายทั้งหมดไม่ได้
ไม่ได้
เพราะงั้นพอลงไปพับเจอทรายบางที ลงไปหน่อยทรายหมด
ก็ใช้ตรงนั้น
อ่าก็ก็จะก็จะเจอ
ก็จะสุดแค่ แค่ตรงนั้นหรือเปล่าอาจารย์
อ่าก็คือเอาทรายคือต้องเจาะลงไปอีก
ค่ะ
อ่าพอทรายหมดพับก็มันก็จะเจอดินละ
อืม
อ่าจะก็จะเจอดินร่วน
อืม
เพราะงั้นสูงต่ำก็ดูที่ตรงนี้แหละอ่านอกจาก ดูตรงนี้แล้วแล้วบางทีเนี่ย
ค่ะ
มักจะ คนทั่วไปมักจะบอกว่าโอ้ตรงนี้ภูเขาทั้งหมดเป็นหินไม่ได้ แต่บางคนก็บอกว่าโอ้ภูเขาตรงนี้เป็นดินหมดเหมือนกับ มังกรไม่มีกระดูก อะไรในทำนองนั้น
อืม
ครับเพราะ
ค่ะ
ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย ไม่ได้ตายตัวอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ครับถ้า ถ้ามังกรไม่มีกระดูกอันนี้ถูกต้อง
ค่ะ
เมื่อดินเยอะๆแล้วไม่มีหินก็ไม่ดี
ไม่ได้ อ๋อ
ก็เหมือนกับมังกรไม่มีกระดูกก็ผิด
ค่ะ
แต่ถ้ามีหินเยอะๆก็ไม่ใช่หมายถึงว่าทั้งหมดเพราะหินเนี่ยเป็นธาตุไฟ
ค่ะ
ครับเพราะงั้นมังกรน่ะมีแต่กระดูกไม่มีเนื้อ ก็ไม่ดี
อะฮะ ค่ะ
ครับ ฉะนั้น ไม่ได้ตายตัวอยู่ที่ตรงนี้
อือฮึ
บางทีทั้งหมดเป็นหินหมดละ
อ่ะ
แต่ปรากฏว่ามีตำแหน่งหนึ่งจุดหนึ่งเป็นดิน เพราะงั้นตรงนั้นใช้ได้ละอยู่ที่สายตาของ
ก็ได้ สินแส
สิงแส
นั่นก็คือใช้ได้เลย
เพราะงั้นเนี่ย ตรงนี้ก็ เป็นที่ดีละเป็นที่เป็นที่สำคัญละครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมานั่งพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์กันต่อค่ะ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย ที พี ไอ เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย ที พี ไอ ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร ที พี ไอ Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด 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 หรือ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด ค่ะท่านผู้ชมคะยังอยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์นะคะในช่วงหยินหยางที่ดีค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์ยังอยู่ที่ว่าจะขุดลึกตื้อใช่
การวางการวางตำแหน่ง
ค่ะ
เพราะงั้น ไม่ได้เจาะจงอย่างใดอย่างหนึ่ง จึงมีคำคำหนึ่งว่าที่ที่เราคิดว่ามันเลวร้ายที่สุดไม่ดีที่สุด ก็มีดีอยู่ตรงนั้นด้วย
อืม
และที่เราคิดว่าโอ้มันดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุด
ค่ะ
มันก็มีตัวไม่ดีอยู่ตรงนั้นด้วย
ค่ะ
เพราะงั้นตัวไม่ดีคือเราเข้าใจไหม
อืม
ไปโดนตรงไม่ดีหรือเปล่า
ค่ะ
ไปทำให้มันเกิดไม่ดีหรือเปล่า
อือฮึ
หรือตัวที่มันไม่ดีที่สุด เราสังเกตออกไหมว่า ตัวส่วนที่ดีมันอยู่ตรงไหนมันดีได้หรือเปล่า
อือฮึ
ครับเพราะงั้นก็คืออยู่ที่ประสบการณ์
อืม
เพราะเรื่องเป็นสิ่งแส หรือเรื่องวิชาการทั้งหมดเนี่ย มันต้องมีประสบการณ์ต้องมาจากประสบการณ์
อือฮึ
เพราะงั้นตัวประสบการณ์เนี่ยตัวเนี้ยข้อแรกตำรามันมีสถิติที่ที่บอกไว้
อืม
ว่าเออที่แบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ที่ตรงนี้แบบนี้ที่ที่เลวร้ายไม่ดีที่สุดไอ้ตัวดีมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ที่ดีที่สุดถ้าทำไม่ถูกต้องมันเลวร้ายเป็นยังไง
ค่ะ
ครับเพราะงั้นมันจะมี มีองค์ประกอบที่เกี่ยวกับดีกับไม่ดีไม่ดีกับดี
อืม
เพราะงั้นจึง
อืม
จึงไม่มีอะไรตายตัวว่า ไม่ดีคือไม่ดี
และของพวกนี้ตกแต่งกันได้ไหมคะอาจารย์
คือถ้ามีที่มา
ค่ะ
ที่มา เราก็ตกแต่งกระแสได้ แต่ไปตกแต่งบอกว่าดินมาเอาหินลงไปอันนี้ไม่ได้
อืม <laughs>
หรือหินทั้งหมดเอาดินลงไป
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้เพราะมันไม่มีอ่ะคุณเอาลงไป
เหมือนกับมันไม่มีรากไม่มีฐานของมันใช่ไหมอาจารย์
คุณเอาคุณ ไม่มีแล้วคุณเอาลงไปพับมันไม่มีกระแส เพราะตรงนั้นถ้ามีหินเขาต้องมีกระแสคุณไล่ไปสิมันมีกระแสมา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าดินมา หินทั้งหมดมีดิน
ค่ะ
ดินตรงนั้นต้องมีกระแส ครับ
อ๋อ
มีกระแสที่วิ่งเข้ามาแล้วตรงเนี้ย มันเป็นดินมากขึ้น
ไปเกิด
มันมีกระแสเพราะงั้น
อืม
ไม่ใช่ให้เราแต่งแต่ถ้าว่ากระแสมันมีอยู่แล้ว
อืม
แล้วมันวิ่งผิดทิศทาง
ค่ะ
เราปรับให้มันถูกทิศทางได้
ปรับ อืม
เมื่อมีกระแสก็เหมือนอย่างที่เคยอธิบายฟังเนี่ย
ค่ะ
เราบ้านเราสวยๆเราก็ติดไฟตรงนู้นติดไฟตรงนี้ให้สว่างไฟเป็นพวงที่เป็นไฟ
ค่ะ
สวยงามสง่าอะไรแค่ไหนเราเราเราติดได้เราติดได้
เราทำได้หมดใช่ใช่
ถ้ามันมี มีเมนไฟฟ้ามา
อ๋อค่ะ
แต่พอมันไม่มีเมนไฟฟ้ามา
ติดยังไงมันก็ใช้ไม่ได้อืม
เราติดลงไปแล้ว ไม่มีเมนให้เราจำอ่ะ
อืม
มันก็ไม่มีไฟมันก็สว่างไปไม่ได้
ใช้ไม่ได้อืม
เพราะงั้นก็คือต้องมีเมนไฟฟ้ามาตอนนี้เราติดยังไงก็ได้นะ
อืม
ก็ ก็เหมือนกับมีเมนประปามา
ค่ะ
เราดึงไปตรงไหนเปิดก็มีน้ำละ
มันก็มีน้ำออก อืม
แต่ถ้าไม่มีเมนมาคุณติดตรงไหนมันก็ไม่มีน้ำ
โอ้
ครับเพราะงั้น
<chuckles>
มีกระแส
ค่ะ
เราก็ปรับได้
ค่ะ
แต่ไม่มีกระแส ปรับยังไง
ไม่เกิดประโยชน์
มันมันก็ไม่ได้
อือฮึ
ครับ
อืม
เพราะงั้นเรื่องตกแต่งต้องมี
ค่ะ
เพียงแต่แต่งแบบไหนถึงจะถูกต้อง
อือฮึ
ครับแล้วบางกรณีเนี่ย เรื่อง ตัวสำคัญมากๆเนี่ย มันมีตัวประกอบว่าที่ตรงนี้นะคุณต้องแต่งแบบนี้
อือฮึ
ถ้าคุณไม่ได้แต่งแบบนี้ที่ตรงนี้ความสำคัญหายไปแล้ว
อืม
เพราะงั้นคุณแต่งผิดนี่ความสำคัญก็ไม่เกิด
อืม อืม
เพราะงั้นคนที่เมื่อเรียนครบแล้วเนี่ยก็จะรู้
ค่ะ
การเรียนครบแล้วรู้ไม่พอ ต้องไปหาประสบการณ์ว่าเออตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหน้าที่ไหน
อืม
ที่ไหนที่เขาทำแล้วเกิดขึ้นเป็นยังไง
อือฮึ
ก็คือตัวปรากฏการณ์
อืม
เพราะงั้นตัวปรากฏการณ์เนี่ยเป็นตัวให้รู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะแล้วเกิดออกมาเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ใช่เออเราเรียนมารู้แล้วเราก็ไปคิดเอง
ค่ะ
ก็เหมือนกับเอาเข้ามาเป็นหนูตะเภา
อืม ไม่ได้อาจารย์
เพราะบางบางแห่งเนี่ยมันเสี่ยงมาก
ค่ะ
ถ้ามันผิดพลาดพับเนี่ยมันเลวร้ายเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้น ต้องมีตัวปรากฏการณ์ที่เราไปเจอไปเห็นไปเรียนรู้มา
อือฮึ
แล้วเราถึงจะมาทำได้
มาทำให้ได้ อืม
แต่ไม่ใช่เราคิดแล้วเราก็ทำแล้วก็เอาคนอื่นมาเป็นหนูตะเภาเพราะเพราะเรื่องสุสานนั้น มันไม่ดีไม่ใช่ไม่ดีคนเดียว
ทั้งบ้าน
มันไม่ดีทั้งตระกูลเลย
อืม
ถ้าตระกูลใหญ่เนี่ยทั้งตระกูลเลย
ค่ะ
เพราะงั้นมันเป็นตัวที่ มีความสำคัญเป็นครอบครัว
อือฮึ
พอผิดพับแย่ไปทั้งครอบครัว
ทั้งบ้าน โอ้โฮ
เพราะงั้น
สำคัญมาก
ตัวนี้ครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมานั่งพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์กันต่อค่ะ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
หลุบพญารีสอร์ท รีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณ บ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สอง
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยิน-หยางสัญจรนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอ เพื่อที่จะฝากคำถามแล้วก็ฝากดวงค่ะ เริ่มดวงแรกนะคะอาจารย์ขาดวงของคุณวันวิสาจากสวีเดนค่ะ
ครับ
เป็นคุณผู้หญิงเกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะอาจารย์
ครับ
สอบถามดวงทั่วไปค่ะอาจารย์เวลาเที่ยง
ฮะ ครับ
ค่ะ
ปีนี้นับชินอายุหกสิบห้า
ค่ะ
ครับแล้วเกษียณหรือยังอ่ะ ครับดวงนี้
น่าจะแล้วนะอาจารย์ หกสิบห้า
เพราะ
เพราะ
เพราะเพราะดวงนี้เนี่ยในดวงของเขาเนี่ย
ค่ะ
มีขุนคลังอยู่ขุนคลังหนึ่งขุนคลังคือขุมทรัพย์
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าขุนคลังที่มีอยู่ถูกปิดไป
ค่ะ
เพราะงั้นเมื่อถูกปิดต่อไปเนี่ย มันเหมือนเหมือนกับได้แต่ชื่นชม แต่ไม่มีโอกาสได้ ได้เป็นทรัพย์สินเงินทองไม่มี
หมายหมายหมายความว่ายังไงคะอาจารย์ อย่างเช่นอย่างเช่น
ครับ ในดวงของเขาเนี่ยมีขุนคลัง
ค่ะ ค่ะ
ขุนคลังก็คือขุมทรัพย์
ค่ะ
แต่ขุมทรัพย์ตรงนี้มันถูกปิดไป
ค่ะ
เพราะงั้นทรัพย์มันไม่ออกมา เพราะงั้นทรัพย์ไม่ออกมาก็ได้แต่ชื่นชมว่าฉันมีเงินนะ
ค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่คนมีเงินหรอก เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ไม่มี
อ๋อ เหมือนกับว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าเหมือนกับภายนอกดูเหมือนว่าคน คนภายนอก
มีเงิน
ดูว่าเขามีเงินแต่จริงๆแล้วเขา
อ่า
มีหรือไม่มีแล้วแต่จังหวะ
อ่าอยู่ที่จังหวะคือคือไม่ใช่มีเงิน
อ๋อ ค่ะ
ครับเพราะว่าดวงเขาถูกปิดเพราะฉะนั้น ดวงนี้ถ้าสามารถที่จะ เปิดเอาตัวนี้ออกมาได้
ค่ะ
ขุมทรัพย์เขาก็เกิด พอขุมทรัพย์ก็เกิดก็จะมีโอกาสฟุกฟุกอะ ฟุกฟุกก็คือมีโอกาสที่ เข้ามาให้เขาแบบได้โดยไม่ลำบาก ได้แบบสบายสบาย ครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ดวงเนี้ย เอ่อเสียดายแก้ช้าไปเพราะตอนนี้อายุหกสิบห้า
หกสิบห้า ค่ะ
เพราะงั้นถ้าแก้ ตั้งแต่ทำงาน ป่าเนี้ยตั้งหลักปักฐาน แต่ยังไงก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
ดวงเนี้ยเป็นดวงที่มีฐานะมั่นคง
อืม
ครับ
คำว่าฐานะมั่นคงของอาจารย์หมายความว่า
ก็คือ ไม่มีวันไหนที่เขาไม่มีตังค์
อืม
สมมุติว่าวันนี้ไม่มีตังค์ พรุ่งนี้มะรืนนี้ตังค์ก็มาแล้ว เพราะงั้นเรื่องตังค์เขาไม่ขัดสน
เพียงแต่จะน้อยหรือมาก แต่ไม่ถึงกับร่ำรวย
แต่ว่า มันน่าจะร่ำรวย
อืม
แต่ ขุนคลังตรงเนี้ยมันถูกปิดไป
ค่ะ <coughs> ค่ะ
มันก็เลยรวยแบบไม่ได้รวย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นหน้าตา ตังในสังคมหรือเพื่อนฝูงเนี่ยเป็นคนรวย
ค่ะ
แต่ไม่ได้รวยจริง
อืมค่ะ
ครับ เพราะงั้นแต่ก็ยังมีโอกาสนะเพราะว่า จริงๆในยุคนี้เนี่ยผมว่าคนอายุหกสิบฝ่าเนี่ย
ก็ยังทำงานกันอยู่เนาะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำงานได้ดีที่สุดเก่งที่สุด
ค่ะ
เพราะมีประสบการณ์มาเยอะเพราะงั้นก็คือ
ใช่
ปรับเพื่อที่จะให้
ขุนคลังเขาเปิด
ตัวขุนคลังตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
หลุดออกมา
ค่ะ
แล้ว ถ้าถ้าตัวเขาทำงานเขาก็จะมีโอกาสตัวเขาเอง
อือฮึ
แต่ถ้าเขาไม่ทำงาน
ก็จะส่งผล
ก็เป็นอานิสงส์ของลูกหลานเขา
ถึงลูกหลานอ๋อค่ะ
ครับเพราะงั้นดวงนี้ก็ ก็เป็นแบบนี้แต่ดวงนี้เป็นดวงที่มีระเบียบวินัยดี
ค่ะ อือฮึ
ครับ แต่ถ้าเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ ไม่ค่อยแน่นอนเพราะงั้นดวงนี้ ถ้าเป็นลูกจ้างก็ดีเป็นขุนนางก็ดี
ค่ะ
ตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าเท่าที่ควร
ไม่ค่อยได้
ไม่แน่ไม่นอน
ไม่แน่นอน อือฮึ
เพราะไอ้ตัว ตำแหน่งหน้าที่เนี่ย มีถูกตัวหนึ่งเนี่ยไปเกาะไปเกาะมา
อืมไม่นิ่ง
ครับเพราะงั้นไม่นิ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดี
อืม
ครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูดวงกันต่อค่ะ พักสักครู่ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงสุขกายสุขใจนะคะ ยังคงดูดวงอยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์นะคะ สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอเพื่อที่จะฝากคำถามแล้วก็ฝากดวงค่ะ ดวงถัดมาค่ะ อาจารย์ค่ะดวงของคุณใบบัวจากกรุงเทพนะคะ
ครับ
เป็นคุณผู้หญิงเกิดวันอาทิตย์ที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ เวลา เก้าโมงห้านาทีค่ะอาจารย์
ครับดวงนี้ยังเป็นเด็กอยู่เลย
ใช่ค่ะ
อายุยี่สิบเอ็ดนับจีน
ค่ะ
ครับ ดวงนี้เป็นผู้หญิงแต่เป็นผู้หญิงที่กล้ามาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเสน่ห์มาก
อืมค่ะ
ครับ ออยู่กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็รัก
ค่ะ
อยู่กับเด็กเด็กก็รัก
ค่ะ
อยู่กับคนรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันก็รัก
ค่ะ
คือคือเขาเรียกว่าชื่นชมอ่ะ
ค่ะ
ชื่นชมหรือชื่นชอบ
อืมค่ะ
ครับ แล้วดวงนี้ เช่นเดียวกันกล้าคิดกล้าทำ แต่มันเสียอยู่อย่างเดียว มีเงินเมื่อไหร่ มีคนช่วยใช้จ่ายเมื่อนั้น แล้วก็มีแฟนเมื่อไหร่
ค่ะ
ก็มีคนมาแย่งเข้าไป
อ๋อ
ครับเพราะงั้นก็ ก็ไม่ค่อยดีครับ แล้วเป็นดวงเหมือนกับ มีเงิน แต่ แต่รักรักษาเงินไว้ไม่ได้
จริงๆแล้วไม่มี เหมือน เอ่อ
มีเงินแต่รักษาเงินไว้ไม่ได้
ได้มาปุ๊บก็
ได้มาก็ต้องก็ต้องจ่ายออกไป
ต้องจ่ายออก อืมค่ะ
ครับเพราะงั้นดวงนี้ตลอดชีวิต โอ้แว มัน ตลอดชีวิตต้องดิ้นรนตลอดชีวิตเพราะงั้นชีวิตที่ดีก็คือ
อืม
ก่อนอายุสิบสี่ ช่วงนี้ดี
ค่ะ
ก่อนอายุสิบสี่เพราะงั้นตรงนี้อายุยี่สิบเอ็ด
เลยมาแล้วอาจารย์ ยี่สิบเอ็ด แสดงว่าน้อง
พอ พอหลังอายุสิบสี่เนี่ย
ค่ะ
ช่วงตัวนี้เนี่ย ไม่ได้ไม่ดีเท่าที่ควรละ
อือฮึ
ผมว่าดวงนี้เนี่ย พอหลังอายุสิบสี่แล้วเนี่ย ดวงนี้เหมือนก็ต้อง ดิ้นรนด้วยตัวเขาเองละ
อือฮึ
คือเขาเขาต้อง
ทำเองเหนื่อยเอง
ไม่ได้ทำเองก็ต้องคิดละ
ค่ะ
คิดทำมาหากินละ รู้จักคิดที่จะจะทำมาหากิน
ค่ะ
ครับ ก็ตอนนี้
จะแก้ยังไงอาจารย์
ความสามารถความคิดหรือการดิ้นรนดวงเนี้ยเก่งความกล้าก็ก็เก่งความคนเนี้ยกล้ามากกล้ากว่าผู้ชาย แต่ตัว ถนนชีวิตไม่ค่อยดี
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น ดวงเนี้ย ต้องปรับเอาวัยเด็กวัยเด็กก็คือวัยก่อนอายุสิบสี่เนี่ยมาไว้ปัจจุบัน ครับแต่ตอนนี้มัน เข้ามาอายุยี่สิบเอ็ดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงต้องอายุยี่สิบสี่ถึงจะเปลี่ยน
อีกสามปีสิอาจารย์
ครับอีกสามถ้าอีกสามปี
แม้แม้อาจารย์บอกว่าต้องเปลี่ยนแปลงตอนอายุยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ
ครับ ฮะเพราะงั้นช่วงนี้เนี่ย
นั้น
ตัวที่ไม่ดี ยังมีตัวดีอยู่ ยังมีตัวดีอยู่เช่น ถ้าช่วงนี้เขาทำงาน
ค่ะ
เรื่องตำแหน่งหน้าที่เขาไม่มี มีแต่ทำอย่างเดียว
อ่าฮะ
ทำงานอย่างเดียวเรื่องอำนาจเนี่ยไม่มี
ไม่มี คือเหมือนกับไม่ได้เจริญก้าวหน้า
อำนาจเนี่ย ความก้าวหน้าไม่เกิด
ค่ะ
ในช่วงนี้นอน
ค่ะ
ครับเพราะงั้น ก็ต้องมามาปรับให้ตัว ตัวที่ดีอยู่ในดวงให้มันเกิด แล้วไอ้ตัวที่เป็นปัญหากับดวงเนี้ย
ก็ปิดนะจ๊ะ
ให้มันปิด แล้วไอ้ตัวตำแหน่งหน้าที่ก็คือตัวสติ
ค่ะ
ตัวสติตัวนี้เหมือนกับมาควบคุมเขาอะให้เขา อยู่ในร่องอยู่ในรอย
อือฮึ
ให้เขามีสติ ให้มันเกิด
ค่ะ
พอตัวสติมันเกิดพับเขาก็ทำทุกอย่างอย่างมีมีแบบมีแผน
อืม ทำ อยู่ใน
อย่างมีลู่ทาง
อ๋อค่ะ
เพราะมันงั้นตรงนี้สเปะสปะ
อื
ครับ
ม ค่ะ แต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ่อ เหรียญที่รับไปเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนทุกๆปีนะคะ พอ
ปีละครั้ง
พอ พอตรุษจีนของทุกปีก็ต้องมา
ครับ
นำดวงมาเปลี่ยน
วันก่อนก่อนวันที่สี่กุมภา
ค่ะ
ของทุกปี
ค่ะ
ต้องมาเปลี่ยนเพราะงั้นการแก้แก้ละครั้งแต่เหรียญพวกนี้เนี่ยมันมีตัวห้าม เกี่ยวกับ งานศพ งานบวช
ค่ะสวดมนต์ค่ะ
สวดมนต์พรมน้ำมนต์
ค่ะ
ต้องไว้ในรถก่อนแล้วถึงจะเข้าไป
ค่ะ อ
ครับแต่ถ้าว่าบังเอิญลืมแล้วเข้าไปก็ต้องมาขอเหรียญใหม่
ืม ก็ต้องไปเปลี่ยนชุดใหม่ อ๋อ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เวลาหมดซะแล้วค่ะ ทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ส่วนเอนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ กลับมาพบกับเรื่องราวของฮวงจุ้ยแล้วก็หยิน-หยาง พร้อมกับการดูดวงได้เป็นประจำที่นี่ทุกสัปดาห์นะคะ สำหรับวันนี้เอ๊พร้อมด้วยท่านอาจารย์ใหญ่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ